สวัสดีครับผม จากช่องสไตล์PHUVADONนะครับ มื้อนี้ก็สิมารีวิว การ์ดกัน ซีลเพลาคอตั้งหน้านะครับผมนี่ ก่อนอื่นก็ให้เบิ่งสภาพรถก่อนเลยนะครับ นี่ ลักษณะแบบนี้มีการลงตมแน่นอนนะครับ ผมพาไปเบิ่งดินนะครับ ลงบ่ลง นะครับ ข้างในนี่บ่มีนะครับ โฟกัสที่ตรงนี้นะครับผมบ่มีครับ แต่ว่าดินมันจะค้างอยู่หม่องนี้นะครับ ก็มีตรงนี้นะครับ อันนี้มันก็ยีไหลลงนะครับ เห็นไหม ไหล แล้วก็ อันนี้ก็คือคลิปใหม่นะครับ TikTok ครับบ่แม่นคลิปเก่าเด้อ ลงไปอันไหนก็ว่าแต่คลิปเก่าคลิปเก่า ว่าลงซ้ำว่าซั่นห่วยคลิปข่อยแท้ๆเพราะข่อยสิ หาถ่ายได้แต่ละคลิปครับผมมาเบิ่งข้างนี้ครับผม เกลี้ยงหอยลอยครับผม นี่ดินมันก็ค้างอยู่นี่แหละครับ ในลูกหมากลูกหยังก็บ่มีนะครับ เวลาเขาเลี้ยวมันก็จะหลุดออกเรื่อยนะครับเนี่ยแต่อันนี้มันเหนียวมันก็จะค้างๆแน่นะครับผม ผู้ใดสนใจก็กดสั่งซื้อในตะกร้าได้นะครับผม ช่องสไตล์PHUVADONครับเฮ็ดผลิตขายครับ หนึ่งเดียวใน TikTok หนึ่งเดียวในประเทศไทย <laughs> ครับผม ผู้ใดมักผู้ใดนี่ก็ซอยอุดหนุนได้ครับผม งานบ่ค่อยหลายครับ หาเงินส่งงวดรถครับผม <laughs> ขอบคุณครับ